ก็พี่ๆนะตอนนี้เนี่ย น้องเนี่ยเหมือนจะขึ้นไปเล่นข้างบนนะบานนะ
ใช่
ตอนนี้น้องปั่นจักรยานลงมาแล้วนะครับ นี่นะพี่ๆเดี๋ยวผมเนี่ยจะลงคลิปสอนน้องปั่นจักรยานเนี่ยให้พี่ๆเพื่อนได้รับชมนะ น้องอยู่นู่นนะครับ เมื่อกี้เจอน้องอยู่นะเหมือนน้องจะขึ้นไปปั่นจักรยานเล่นนะบานนะ
อืม นู่นเลย
นี่มาแล้วนะพี่ๆหลีก็แล้วมองเนี่ยหลีก็แล้ว หลีลูกฟังครู น้องบอกน้องขึ้นไปเล่นข้างบนนะพี่ๆนะไกลเนี่ยเพื่อนแหละ ฮะ เอ้ยน้องบอกเล่นกับคนแถวบ้านนะครับใกล้มาเชียร์ ก็ทีแรกเนี่ยพวกเราไปตามหาตรงห้วยนะ
อืม
แต่รอบแรกเนี่ยไม่เจอนะครับแล้วก็ลองไปเดินตามหาบริเวณนู้นนะ ไปทั่วเลยนะพี่ๆก็ไม่เจอนะครับที่ไหนได้พวกเราเนี่ยกำลังจะเปลี่ยนเสื้อผ้านะครับเพื่อที่จะขึ้นไปตามหาด้านบนนะแล้วก็ผมเจอน้องปั่นจักรยานลงมาตรงไอ้ซอยเข้าบ้านผมนะครับแล้วก็น้องก็ลงมาตรงนี้ผมก็รีบเปิดกล้องถ่ายให้พี่ๆเพื่อนเนี่ยได้รับชมนะพี่ๆนี่อยู่สมุนไพรเชียร์ น้องบอกเดี๋ยวน้องจะไปช่วยงาน นะครับพี่ๆ นี่นะ ตอนนี้ก็แม่ผมนะครับกำลังจะตัดพิมพ์เสมนะพี่ๆนะส่วนพี่เมาก็ช่วยอยู่นะครับ แม่เก็บใบแห้งๆนะ นี่นะพี่ๆของท่าเปิล
เออ
นี่นะน้องถามใช่นี้ไหม นี่นะครับพี่ๆเยอะกว่าเยอะ เยอะเยอะพี่เดี๋ยวผมจะสอนงานไล่น้องด้วยนะพี่ๆ เยอะ เยอะเอาคนทั้งเยอะ ว่า เยอะ น้องโอ้โห น้องขยันมากเลยนะพี่ มากเลยนะ โยนที่น้องทั้งโยนถือว่า เมื่อช่องน้องช่องก็ ตัวแม่ผมนะครับกำลังเก็บใบสมุนไพรแห้งเยอะใช่ไหม โยกยังท่าโยสีหลักว่า โยยังท่าเชิงสัก
อายุฉันน่ะแหละแม่
โย นี่นะพี่
อายุนะ
ที่จริง
พิมพ์แสน
แม่ผมบอกว่าเป็นพิมพ์เสมนะพี่
อืม ใช่
สมุนไพร
สมุนไพร
นี่นะครับ
ชาวชี้ชาวสีใช่
นี่นะพี่ๆใบแห้งก็จะประมาณนี้นะ
แล้วก็
ส่วนที่ยังไม่แห้งก็จะสวยมากนะพี่ๆต้นเนี่ยคือใหญ่นะครับ
ใช่
นี่นะเป็นตอของมันนะแม่นะ
อันนู้นข้างบนก็ล้างหัวไชเท้านะข้างบน
รู้เชียวว่า ข้างบนก็กำลังล้างหัวไชเท้านะครับหรือว่าประกาศนะ พี่
อันนี้เตะใหม่ไงตัดเสร็จแล้วก็เตะใหม่ด้วย
อ๋อ
เดี๋ยวมันจะแตกตอใหม่
เนี่ยเป็นต่อ
นี่อ่อนๆนี่กำลังขึ้นไหมใช่ไหม
ใช่
อืม
นี่นะพี่ๆโอ้โหน้องเนี่ยเก็บขยันมากเลยนะ โหสุดยอดเลยอ่ะพี่ๆอันนี้ก็นี่อันนี้คือต้นที่ตัดแล้วนะครับ
อุ๊ย ใช่
นี่นะพี่ๆเป็นพุ่มใหญ่เลยนะ เนี่ย โหทีแรกตกใจหมดเลยนะบานนะ
อืม
นึกว่าน้องเนี่ยหายไปไหน ที่ไหนน้องขึ้นไปเล่นบริเวณถนนใหญ่นะครับพี่ๆ บริเวณถนนใหญ่ด้านบนนะ
อันนู้นก็พี่เมาก็ตัดอยู่เรื่อยๆเลยนะ
ก็ เมาพี่เมาก็กำลัง ตัดอยู่นะพี่ๆนะเมาเดินป่าล่าผีนะครับฝากเขาไปติดตามช่องด้วยนะพี่ๆ ใช่พี่เมา
ใช่ครับ บาสเดินป่าล่าผีนะครับฝากไว้นะครับ
เอาเมาส์
อันนี้ก็เหมือนจะมีตอน เหมือนจะมีน้ำเนี่ยนะแม่เหมือนจะเป็นตะปูเดี๋ยวต้องเก็บเนี่ย เดี๋ยวเด็กเหยียบ โอ้โหน้องนี่ขยันมากเลยนะพี่ๆนะ
ใช่
ดูดิ โหดูเก็บสะอาดเลยนะพี่ๆ ไอโยนะเปิดกันนะแม่นะ
อืม
จ้ายนะ
อืม
แม่ผมบอกขยันมากเลยนะพี่ๆ โห แม่ผมเนี่ยยังชมเลยนะครับ ขยันมากอันนี้ก็ต้องเก็บเป็นกองๆนะพี่นะแล้ว ใช้มือสับก็ได้มีเครื่องสับก็ได้นะเหมือนเครื่องสับหญ้าเลยนะพี่นะใช่พี่เมาส์
ใช่ครับ
นี่นะน้องช่วยงานไล่เลยนะครับ สุดยอดมากนะพี่ๆ โหตามหาแทบแย่เผลอแป๊บเดียวน้องหายเลย
ทำละโซ่ไหม
แม่ผมบอกกำลังซนนะครับ ไอ้โยนะเนลี่ลูกเลยโยนะบัลโลเชีย กาเชีย
นะ
เขาบอกว่าไปไหนมาไหนให้บอกผมก่อน เนี่ยเหมือนที่เราเป็นห่วงนะแม่นะ
เดี๋ยว
แม่ผมก็เป็นห่วงนะครับ แม่ผมไปช่วยตามหานะพี่ แล้วก็เก็บไปเรื่อยๆ
อันนี้ก็ได้เยอะเหมือนกันแล้วนะ
ได้เยอะแล้วนะพี่ๆประมาณนี้ได้อยู่มั้งรวมๆได้ประมาณพลังแห้ง10 โล
ไหน
เนี่ย
ได้20 โล
ได้อยู่นะ
อืม
ได้อยู่มั้ง10 โลไม่ถึงหรอก20
อืม10 กว่าโล
เพราะว่ามัน โหน้องเก็บเกลี้ยงเลยนะพี่ๆดูดิ
ใช่
Mưa sai gió thế là nó vui khai là mới à.
ทีแรกเนี่ยผมไอ้พวกเราเจอเสื้อแดงๆนะก็คุ้นๆอยู่
เออ
เสื้อแดงๆปั่นอยู่บริเวณบนถนนใหญ่นู่นนะพี่ๆน่ะตรงทางฟ้ามันจะมีถนนอยู่ นะครับก็เอ้ยใช่น้องปะวะลังเลในใจนะครับทีนี้พอน้องปั่นเข้ามาทางเข้าบ้านผมตรงนู้นน่ะตรงบ้านล้างๆนั่นน่ะ ปุ๊บ
ใช่
ใช่เลยพี่ๆน้องเนี่ย ปั่นจักรยานลงมานะ แล้วบานนะ
อืม น้องแกบอกว่าอยู่ข้างล่างก็ไม่ค่อยมีเพื่อนเท่าไหร่แก
ใช่เพราะว่า หลานผมเนี่ยไปโรงเรียนนะครับตอนเช้าส่วนตอนเย็นเนี่ย
ใช่
Lừa mà
น้องก็จะ มี
ao không ở tủ căng.
เพื่อนเล่นนะเหมือนน้องจะไปหาเพื่อนเล่นนะ
ใช่ จักรยานนี่ครั้งแรกน้องก็ปั่นไม่เป็นเหมือนกัน
ใช่พวกผมเนี่ยสอนนะเดี๋ยวจะลงคลิปสอนปั่นจักรยานให้พี่ๆเพื่อนเนี่ยได้รับชมนะครับ
ใช่ ใช่
น้องเนี่ยไอแบบ
เอ้ยเอ้ยอันนี้เอาออก
ว่องไวนะบานนะสอนแป๊บเดียวก็คือเป็นหมดเลยอ่ะพี่ๆดูดิน้องเก็บเกลี้ยงเลยนะพวกผมก็ช่วยงานนะพี่ๆไม่ใช่ใช้แต่น้องนะ
เออ ใช่อันนี้เอาออกเลย
ก็มีเชือก
เออ มาปลาปลาเอาปลาปลาน่ะ
ได้จาก ได้จากการหนึ่งละ เยอะอยู่
ใช่
พี่ๆแล้วก็รอบๆไร่ก็จะมีพวกส่วนกระเจี๊ยบ แล้วก็ไอ้
พริก
พริก
กล้วย
พริก
แล้วก็พริกนะครับ ก็นี่
นี่ไงพริก
เนี่ยพริกต้นกระติ๊ดเดียวออกเม็ดแล้ว
ใช่
เดี๋ยวลองนี้นะครับ
แล้วก็นู่นก็มีชาวชิเชานะครับ
ไปเอา
นี่นะครับพี่ๆทีนี้ก็เยอะเลยบัส
อืม
ก็แหน่ขั้วแหน่
อัน
เชีย ฮะ โอ้เยอะมากนะ ทีแรกน้องก็ไม่รู้นะครับว่าต้องเอายังไงนะทีแรกน้องบอกต้องนึกว่าต้องถอนทั้งกอ
ไหนเดี๋ยว
แต่ไม่ใช่นะพี่
อันนี้เก็บไว้เหรอพี่เมา
ใช่เอาไว้ให้มันแตกหน่อย
อ๋อครับครับ เวลามันแตกขึ้นใหม่ก็จะได้ตัดใหม่ใช่ไหมพี่
เนี่ยแตกของนี้ไปเลยเนี่ย
อ๋อมันจะเป็นแบบนั้น
ได้เดี๋ยวลองให้น้องไปปั้นเจียนให้คนดูดูไหม
ใช่
พ่อรีไทย ไรท่า เดี๋ยวจะลองให้น้องเนี่ยไปปั้นจานให้น้องดูนะเดี๋ยวเรามาช่วยงาน ไล่ให้แม่กันต่อนี่ เดี๋ยวจะลองให้พี่ๆเนี่ย ไปดูนะแล้วก็จะมีเลี้ยงเป็ดด้วยนะพี่
ใช่ เสียงไอ้ดังๆนี่ก็คือพวก
เครื่องสูบน้ำ
ใช่ใช่
เดี๋ยวต้องคอยประคองให้น้องด้วยนะน้องปั่นยาน
ก็จะมีเป็ดไก่นะ
มันไม่ค่อยคล่องนะพี่
นี่ก็เป็นไก่
นี่อยากว่า
ให้น้องปั้นตรงไหน
มาปั่นให้คนดูดูสักนิดหนึ่ง
อ๋อ
ต้องคอยจับให้น้องด้วย เพราะว่านี่อยากว่า นี่นะพี่ เราที่เพลละจี้ละแจ๊ เฮ้ย
เฮ้ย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 
ก็ นี่เชีย น้องก็ปั่นไม่ค่อยคล่องนะพี่
อายุเบอร์นั่นแหละ
อันนี้เหมือนจะเบาะ ทะลุหรือเปล่าเดี๋ยวเราค่อยซื้อให้น้องใส่นะครับพี่อ่ะโย่ลองท้องโย่ ยายมีลูกก็ นี่ มีลูกละ
เฮ้ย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 
นี่จ้า ได้อยู่นะพี่ น้องก็ปั่นได้อยู่นะ
อันนู้นพ่อก็จะดูพวกกล้วยนะดูกล้วย
รดน้ำนะครับ
ใช่
ได้อยู่นะพี่ได้อยู่นะ ครับ ครับ
ลองทีเพอ
คิดว่า
ลองทีเพอ
ได้
เฮ้ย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 
นี่ยาวก็ นี่ยา ฮะ เดี๋ยว เราค่อย ต้องสอนน้องอีกรอบนึงอ่ะ ว่าน้องเวลาปั่นอ่ะเราต้องทรงตัวดีๆนะว่านะ โอเคป่ะเดี๋ยวเราไปช่วยงานที่ไร่อีกแป๊บนึงแล้วก็เดี๋ยวจะขอตัวนะ ช่วยงานแม่ก่อนนะพี่ เดี๋ยวจะสอนน้องทำงานไร่อีกสักพักนึงนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะพาให้น้องมารีวิวไร่ด้วยนะพี่เอ้ยพารีวิวสวนครัวนะ
ว่างๆไอ้นี้ป่ะพาน้องขึ้นเขาเล่นแบบนี้ป่ะ
มาท่องภาษาเชียร์
อะไร
ดีลูกคุณลองเชียร์
นี่ละ
น้องก็อยากไปอยู่นะ
ใช่แต่ตอนนี้
โยกยังกับเตอยู่เชกุงเชเกวะ
รถยังพังอยู่เลยนะ
นี่นะพี่น้องพารีวิวสวนพริกนะ
อืม
เย่
นี่นะครับต้นเล็กมาอยู่นะต้องไปดูข้างในรีลูกว่า
เอา
นี่ก็จะเป็นต้นลำไยมั้งลำเงาะหรือเปล่าไม่เงาะ
ใช่ ลำไยลำไย
นี่นะครับ ต้นเล็กแล้วก็จะมีกะเพรานะพี่ แล้วก็ส่วนกระเจี๊ยบเนี่ยคือโอ้โหลงบนเลอร์เลยอ่ะ
ใช่
ก็จะมีต้นแฝกนะพี่แล้วก็นี่พริกเนี่ยคืองามมากเลย
ด้วย เอาเชื่อ
น้องวะ
เอาละ
น้องกินอะไร
กินพริก
เฮ้ย เย่ไอ้วะ โหน้องกินพริกดิบๆเลยพี่ผมถามเผ็ดไหมน้องบอกเผ็ดอยู่
อายอ ภาษากะเหรี่ยงเรียกว่าอะไรวะกระเจี๊ยบ
กระเจี๊ยบกระเจี๊ยบไง
เมนะ ใช่อะไรนะผมก็เรียกอันนี้ทุเรียนนะ
ต้นทุเรียนนะครับกำลังขึ้นนะพี่
กำลัง ใช่ นู่นก็ลำไยอีกต้นนะ
ก็ในไร่ก็จะประมาณนี้นะ ก็มีไก่มีอะไรเมื่อก่อนเนี่ยจะปลูกถั่วเลยนะพี่
ใช่ แต่ว่าฝักมันหมดแล้วนะ
ใช่ แล้วก็เลยโละไปนะ
ใช่
โอเคเดี๋ยวเรา
เด็ก
นี่เราให้ดู
เด็กนี่ใช่ไหม
เนี่ยต้นกระติเดียวไหนขั้วไหน นี่
ดูดิ
น้อยไก่กิน
ต้นนี้เต็มต้นเลย
ดกมากนะพี่
ใช่
ไก่นะ
อันนู้นก็ไก่แจ้นะ
น้องบอกอันนี้อร่อยนะก็ตำ โอเคเดี๋ยวเราจะลองไปสอนงานไล่น้องอีกพักหนึ่งนะการตัดกันอะไรไม่รู้น้องจะตัดเป็นหรือเปล่า เดี๋ยวจะลองให้น้องตัดดู น้องเฮียว่า น้องเบอร์ซ่าเชียร์
เนี่ย
ฮะ นี่นะเดี๋ยวเอาท่าทองโยกว่า เดี๋ยวให้น้องมาเก็บใบตรงนี้นะช่วยกันเก็บ นี่พี่แต่มันชื้นอยู่นะแม่นะ ต้องไปตากหน่อย
ใช่
ต้องไปตากด้วยนะพี่
ดูว่าไม่ถึง
อันนี้พี่เมาก็ตัดใกล้เสร็จแล้วใช่ไหมพี่
เสร็จยังพี่เมา
เอามาต้นเล็กนะ
อันนี้ตัดยังไม่ได้
มา
นู่นพี่ต้องตัดฝั่งโน้น
ปลูกไว้ในมือด้วย
อันนี้ต้นเล็กอยู่ ใช่ป่ะแม่ โน้นตัดฝั่งโน้น
นี่ต้นเล็กตรงนี้ เก่า
ดูด้วยต้นเก่ากับต้นใหม่
ยังตัดไม่ได้อันนี้ที่เราตัดมาถึงนี้แล้วเนี่ยอันนี้ที่เราตัดเสร็จแล้วไม่ใช่หรอแม่
เออ
อันนี้ตัดเสร็จแล้วเนี่ยของใหม่ลงมา
เราตัดได้แล้ว
อ๋อ
อันนี้ต้นเก่าต้นเราปลูกต้นแล้ว
โอเค
แล้วพี่จะตัดไหม
ตัดเลยต้นเก่านี่ตัดเลยปลูกใหม่นี่ไม่ต้องตัด
เดี๋ยวต้องถอนย้ายอีกนะแม่นะ
เออ
โอเคพี่ๆเดี๋ยวเราจะ ขึ้นเก็บสักพักนึงนะครับเดี๋ยวไงก็ ทีนี้ น้องบอกอยากจะไปล่าผีนะ ไม่รู้จะพาไปที่ไหนดีก็มีที่หนึ่งนะที่ผมไม่เคยพาน้องไปเลยกลัวน้องจะตกใจนะ อยากไปหรือเปล่าก็ไม่รู้กลัวใจแบบ หายอย่างเงี้ยนะบานนะ
เออไป
แบบพาไปแล้วแบบ น้องก็ยังเด็กใจอ่อนเลยนะพี่ FC ก็เตือนมาหลายท่านนะ แต่น้องเนี่ยคืออยากไปมากนะน้องบอกว่าอยากเปิดประสบการณ์ใหม่ๆนะพี่
ที่ไหนวะ
ก็เดี๋ยวให้คุณดูรอติดตามเอาแล้วกัน
ใช่
แนวก็นะรีบัสซ่าเชียร์ น้องก็อยากจะไปนะ
หาเมีย
ฮะ น้องไม่กลัวน้องไม่กลัวเลยคือใจนะถึงมากๆอ่ะ
ไปที่นั่นแหละ
น้องถามนี่คืออะไรอาเก้สปริงเกอร์อาเก้เวเทอร์นะ
สปริงเกอร์ อ๋อนี่ทุเรียนดู
ที่จองเอ้ยบาถอนยาดิเดี๋ยวคนตัดโดน
ทุเรียน
ก็โอเคพี่เดี๋ยวไงนะที่ผมขออนุญาตนะช่วยงานไล่ก่อนนะครับเดี๋ยวยังไงเราไว้ไปล่าผีในค่ำคืนนี้นะบานนะ
เอ้ย ดูน้อง ถอนเอง ใช่ครับ
โอเคครับพี่ๆเดี๋ยวยังไงเราขออนุญาตเตรียมตัวตัดสมุนไพรกันก่อนครับ
ครับ
ก็โอเคนะพี่ๆวันนี้เนี่ยเราก็เจอน้องแล้วนะเราไม่ต้องไปตามหาที่ บ้านพี่พงษ์นะน้องก็น่าจะแบบตกใจกับที่พ่อน้องเนี่ยของคืนด้วยนะบานนะในค่ำคืนนั้นเนี่ยเราไปนะในอำเภอนะเช็ดท้องนะเพื่อนนะน้องก็กลัวแล้วก็ตกใจนะพี่ๆ
ใช่ครับ ใช่
ก็โอเคครับเดี๋ยวยังไงนะพวกผมนะขออนุญาตช่วยงานไล่ก่อนนะ
ใช่
ก็ เจอแล้วแหละทีแรกตกใจหมดนึกว่าน้องเนี่ยหายไปทางไหนวะหากันชิบหายเลยพี่ๆที่ไหนได้น้องขึ้นไปเล่นกับ เพื่อนข้างบนนะพี่ๆ
ใช่
ก็ไม่เป็นไรนะครับวันหลังเนี่ยผมก็เตือนน้องแล้วว่าไปไหนมาไหนเนี่ยให้บอกผมก่อนนะพี่ๆผมไม่ว่านะครับจะไปไหนมาไหนนะแต่ให้กลับมาบ้านด้วยนะพี่ๆนะ
ใช่ ครับผม
ก็โอเคครับเดี๋ยวยังไงเนี่ยพวกผมขออนุญาตลาจากเพียงเท่านี้ครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe นะเพื่อเป็นกำลังใจให้เราเนี่ยทำคลิปใหม่ๆนะพี่ๆนะยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยพวกผมเนี่ยต้องขอตัวลาพี่ๆนะครับแต่เพียงเท่านี้แหละครับสวัสดีครับ
ครับผม ครับ สวัสดีครับ